เมื่อกี้
หยดน้ำตา ช้าลงหน่อยได้ไหม
เล่นหมดไม่สนลูกใคร คอสมอสการละครใช่ค่ะคอสมอสบวกมือนะคะทำได้ทุกอย่างจ้างได้อะไรได้นะคะ เดวี่น้ำตาไม่ไหลเอ้า จะโป๊เหรอ
เอาอุ๊ยรู้ได้ไงเนี่ยน้ำตาเทียมนะ
น้องฝ้ายหนียองจะโป๊เหรอมีทิชชู่แล้วนะคะทำไมจะไม่ร้องไห้
แต่ผมขออนุญาตใช้พื้นที่ขอบคุณพี่แอนนี่อีกทีสำหรับรถไฟนะครับ
ขอบคุณพี่แอนนี่นะคะที่มาช่วยพวกหนูอีกแล้วพวกหนูไม่รู้จะขอบคุณยังไงพวกหนูจะขายไตให้พี่แอนนี่เอาไปต้มกินได้ค่ะพี่แอนนี่
หนูได้มีโอกาสขึ้นรถไฟวันนี้ก็เพราะพี่แอนนี่นะคะหนูรู้สึก
ขอบคุณที่ให้น้องเมอร์ได้กินไก่บนรถไฟได้กินน้ำ
เราได้นั่ง รถไฟไปด้วยกันแล้วนะเมอ
ใช่ไหมเดวี่ความฝันที่ใฝ่ฝันของ
แต่เดวี่นั่งหวานเย็นปะเมอร์นั่งสปินเตอร์ปะ รู้จักปะรู้จักหวานเย็นปะ
ไม่
อะไรอ่ะ
ว้ายตายแล้วโปะค่ะ รถไฟที่มันวิ่งช้าๆ
รู้จักแต่รถไฟคุณปู่ที่ดรีมเวิลด์
โอ้ยแต่ละคนโอ้ยทุกคนขอบคุณนะโอ้ยทุกคนมีความสุขปะวันนี้เนาะมีมันต้องมีบ้างแหละเพราะว่าเราเล่นเล่นกันไปหลายมุกมาก
โอ้ยังไงอ่ะ อุ้ยเราไลฟ์มาชั่วโมงครึ่งแล้ว
หา
เออจริง
คือเมื่อกี้กะว่าจะให้เมอร์ถึงแค่ชั่วโมงเดียวปะ
นี่ชั่วโมงครึ่งแล้วพี่สินต่อเวลา
โอ้
เออ ขอบคุณน้องๆที่ให้พี่ได้ไปสระผมพี่อยากสระผมหัวพี่มันมากเลยตอนนี้
ขอบคุณพี่ๆหนูก็อยากสระผมเหมือนกันนะคะตอน
หลังจบไลฟ์จะถูกแล้วนะ ทุกคนอย่าพึ่งค่ะทุกคนใช้ความสุขในนี้กันไปหมดแล้วหรออย่าพึ่งนะ
ทุกคนเอาให้หนูได้ไปทำวิจัยให้เสร็จแล้วหนูก็จะไปสระผมต่อลิฟต์ละ
อยากให้น้องเบลกับพี่พลอยคู่กันครับอ้าวเขาคู่กันอยู่เหรอไม่ใช่เหรอ
เฮ้ยทุกคนรู้ตอนจบได้ไงอ่ะ
อ้าวอุ้ย รู้ได้ไงเนี่ย
เออ
เป็นหมอดูปะเนี่ย
ทุกคน
เฮ้ยมันออกไปแล้วเหรอ
หมอดูแน่ๆเลย
จริง
เจอซีนแล้วเวลาไม่มีสิขึ้นรถไฟเออทุกคนแล้วนะคะหนูขึ้นหรือยังคะพี่แอนนี่หนูอยากขึ้นรถไฟไปกับเพื่อนเพื่อนหนูอยากขึ้นรถไฟไปกับเพื่อนเพื่อนขอบคุณพี่แอนนี่ที่ให้หนูขึ้นรถไฟไปกับเพื่อนเพื่อน
ไม่ไหวแล้วอ่ะ
เธอลองไม่จริงนะเธอต้องมีสะอื้นด้วยไหนเธอลองทำก่อน เออเราพูดไปด้วยเราสะอื้นหนึ่งสองสามเริ่มมือ
ขึ้น หนูอยากไป สระ ผม
อ่ะเดวี่เดวี่สะอื้นเดวี่ไม่เหมือนนะคะพี่แอนนี่เขาดูอยู่เร็วเริ่ม
ดูออกนะคะ เล่นไม่เนียนเขาดูออก
เออถ้าไม่สะอื้นดูออกค่ะ
เดี๋ยวนี้เต้นทำไมอะ
มีคนบอกว่าเมอเหมือนขำจนน้ำตาไหลเอาเร็วเดวี่เขารอของเดวี่อยู่พี่แอนนี่บอกว่ารอเดวี่ไม่เห็นร้องไห้เลยไม่ซาบซึ้งหรือเปล่าอ้าว
พี่ แอน
เสียงเก้าอี้อันนี้เสียงเก้าอี้นะคะทุกคน
อันนี้เริ่มแล้วเหรออันนี้เริ่มไปแล้ว พี่แอนนี่น้องน้องร้องไห้แล้วจริงๆแต่ว่าน้องเป็น
อ้าวค่ะ
แล้ว
แปลกๆนิดนึงน้องประมาณนี้แหละค่ะ
แม่
พี่แอนนี่บอกว่าน้องโอ๊ยขำมากอุ๊ยขอบคุณนะคะขอบคุณทุกคนที่มาร่วมขำกันวันนี้นะ
เริ่มปวดแก้มแล้วนะคะตอนนี้
อ่ะทุกคนเราลาพี่ๆเขาไหม bye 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 bye
โอ้ทุกคนเดี๋ยวเราไปกันแล้ว
เจอกัน พรุ่งนี้นะคะ
bye bye นะคะ bye bye เดี๋ยวเรา bye bye สัก1
มาเจอกันพรุ่ง
ชั่วโมงก่อนแล้วเราค่อยลง bye bye นะคะทุกคน
บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย
bye bye
ไปเจอกัน
bye bye นะคะ
บ๊ายบายนะคะทุกคน
พรุ่งนี้ขอบคุณมากๆที่มา
bye bye bye
เจอกัน
เดี๋ยวครบ1 ชั่วโมงแล้วบอกด้วยนะคะบ๊ายบาย
bye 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 bye
บ๊ายบา ย จริงๆแล้วบ๊ายบาย
bye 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 bye
บ๊ายบายใจเจียนบ๊ายบาย
bye bye 再见
บ๊ายบาย
bye bye good hello bye bye
บ๊ายบาย
See you
hi
บ๊ายบาย
tomorrow.
bye
See you next
บ๊ายบาย
안녕히 계 세요 bye bye ครบชั่วโมงยังคะทุกคนครบชั่วโมง
time. Bye bye.
ทุกคนถึงยังเวลายังคะ
ยัง
See you next
บ๊ายบาย
bye bye bye
time.
บ๊ายบา
bye
ย
bye bye
อย่าโบกเยอะนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ตอนไฮทัชไม่มีแรงค้างมือนะคะ
มีคนบอกว่า stop <laughs> บอกให้เรา stop
บ๊ายบายบ๊ายบายจริงนะ
ありがとうありがとう
บ๊ายบายใจเจียนบ๊ายบาย
อีก 59 นาทีครบชั่วโมงอ่ะต่อทุกคน bye bye
บ๊ายบายเจอกันเจอกันบ๊ายบาย